สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซเวนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้มีรถสายสปอร์ตเข้ามาใหม่สวยๆเลยค่ะพี่ๆขาสำหรับคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis 1.8 Sport ปี 2021 เลขไมล์แสนต้นเท่านั้นเอง ราคา 589,000 ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับเดือนนี้เริ่มต้น 1.29 นะคะผ่อนยาวๆ 84 งวดได้เลย ใครชอบถูกใจหารถสเปคนี้นะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ 086 344 0045 เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ สวยมากพี่ๆขาคันนี้สีดำนะ อยากให้เข้ามาดูตัวจริงนะคะ ตัวจริงสวยหล่อมากเลยสำหรับใครที่มองหานะคะ Corolla Altis นะคะ และบอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะ ตัวสปอร์ตด้วย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วนี่ เปิดไฟให้พี่ดูด้วยนะคะสวยเลยกระจังหน้าดำนะคะ หล่อๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าล้อแม็กนะคะ แต่งมาให้หล่อมากบอกเลยว่าล้อแม็กลายนี้นะคะเป็นล้อเดิมโรงงานนะพี่ๆจ๋านะคะแต่ได้เป็นลายนี้มาเลยบอกเลยว่าไม่ต่างจากล้อแต่งเลยนะคะ สวยมากยางนะคะ ได้เป็นยางดันลอปปี 2000 เดี๋ยวดูให้พี่ๆก่อนนะคันนี้ยางดันลอปปี 2024 สัปดาห์ที่ 13 สวยใหม่มากดูซุ้มโช้คด้านใน พี่ๆใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ สวยสปอร์ตลงตัวเลยสำหรับคันนี้ เหลี่ยมคมสันด้านข้าง ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยบุบใดๆเลยนะคะ สวยงามมากๆ ใครชอบถูกใจหาสเปคนี้รีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ ก่อนที่จะติดจองนะ ด้านหน้าโลโก้ตัวรถนะคะ สีโครเมียมสวยๆเลยค่ะ เหลี่ยมคมสันด้านมุมนะคะ สวยครบรอบด้านเลย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะนะคะ สวยครบรอบด้าน ด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียม สปอร์ต luxury มาก ด้านในเบาะหนังสีดำตึงเลยค่ะนะคะเบาะหนังสีดำตึงเปี้ยเลยพี่จ๋านะหัวเบาะหัวหมอนต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะนะคะเบาะดำเดินได้ด้วยตะเข็บขาวนะคะ สวยๆเลย จอกลางมีมาให้ได้เป็นแบบทัชสกรีนเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยนะคะ สวยครบรอบด้านเลยนะคะ คอนโซลแอร์นะคะ สวยสะอาดสะอ้านนะคะ สวยงามมากนะคะ ตัวน็อตนะคะ สวยเดิมนะคะ เรามีรับประกันให้ด้วยนะพี่ๆขาสำหรับโครงสร้างหลักเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ พี่ๆมั่นใจนะใช้รถมือสองกับเพชรยนต์นะสบายใจได้เลยค่ะนะคะซีลยางร่องน้ำขอบประตูเดิมของตัวรถนะคะ เดิมแท้เลย พี่ๆใครชอบถูกใจรีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนเลย กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานค่ะ มาดูกันที่เสาบี นะคะตัวน็อตเดิม สวยเดิม แผ่นเพจปี 21 จดตรงปีตรงรุ่นเลยนะคะ สวยครบรอบด้าน ในราคา 589,000 เท่านั้น นะบอกเลยใครหารถอึดถึกทนนะคะเครื่องยนต์ใช้งานง่ายๆนะคะต้องคันนี้เลย หัวเบาะหัวหมอนต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยครบ นะคะแอร์แยกตอนหลังให้เรียบร้อยเบาะนั่งตึงๆเลยค่ะเบาะค่อนข้างกว้างเลยนะ สำหรับใครที่ชอบนะคะหรืออยากเข้ามาดูรถตัวจริงค่ะพี่ๆสามารถแวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะคะอยู่ที่เส้นสุวินทวงศ์46 นะคะรถยังไม่ได้เก็บงานละเอียดเลยพี่ๆค่ะนะยังไม่ได้ล้างสปาใดๆเลยค่ะ นะสวยเลยนะ สีดำเงาๆคันนี้ สวย ทุกมุมเลย ด้านหลังนะคะ กล้องถอยให้เรียบร้อยพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดให้แล้วเรียบร้อยเลยค่ะ นะคะ ด้านในห้องสัมภาระกว้างๆเลยพี่ๆขา นะคะ กว้างมากๆเลยคันนี้สำหรับใครที่ใช้โดยสารเนาะช่วงนี้เลยพี่ๆขากลับบ้านช่วงปีใหม่ นะไปกันได้แบบเยอะๆเลย ซีลยางร่องน้ำขอบประตูเดิมนะคะไฟเดิมแท้ไทยโคยโตะเลย นะไฟเดิมไฟแท้โรงงานเลยค่ะ สวยรอบด้าน ล้อแม็กต่างๆ ด้านใน สวยครบเบาะหนังตึงเปี้ยเลยค่ะ แอร์แยกให้แล้วเรียบร้อย นะคะเบาะสวยๆตึงๆเลยนะคะ กุญแจ Smart Entry ด้วย ประตูใช้งานง่ายๆเลยพี่ๆค่ะ ล็อกประตูล็อกกระจกนะคะด้านมือเปิดสีโครเมียม ฟิล์มลามิน่าด้วยคันนี้บอกเลย ตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะนะคะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบน็อตเดิม เบาะหนังปรับไฟฟ้ามีด้านหลังให้ด้วยสวยครบรอบด้านเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นะคะ ด้านในพี่ๆดูที่หน้าจอเลยไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใดๆนะคะมีแค่เตือนเรื่องของน้ำมันเท่านั้นเอง นะคะ เลขไมล์คันนี้ 120,000 เท่านั้นเองนะถือว่าไมล์น้อยมากๆหน้าจอกลางได้เป็นแบบทัชสกรีนนะพี่ๆขาเชื่อมต่อได้เลยแอปพลิเคชันต่างๆนะคะต้องเชื่อมเนาะ เสียบสายเชื่อมได้ AM FM Bluetooth USB นะคะใช้งานได้เลยนะคะ จอนะคะได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วย Air Auto ด้านล่างได้เป็น Air Auto นะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย เพราะว่าคันนี้ติดเครื่องยนต์ไว้นะคะแอร์เย็นนะคะ ฝั่งนี้เป็นอุณหภูมินะนี่ปรับได้เลย ฝั่งนี้เป็นแรงลมนะคะ สวยเหมือนกัน เกียร์ออโต้นะคะ ด้านในมี wireless charger ให้ด้วย ครบเลย เบรกมือแบบไฟฟ้า เบรกโฮ มีวางแก้วให้เบาะหนักตึงเปี้ยเลยค่ะ สวยครบรอบด้าน ด้านบนฝ้าเพดานพี่ๆดูได้เลย ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยเจิมแต่งใดๆ สวยครบ เป๊ะ คันนี้ใครชอบถูกใจพวงมาลัย multifunction ให้แล้วนะ ใครหารถสายสปอร์ตแต่งหล่อๆนะล้อแม็กไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะยังหล่อขนาดนี้เลย ชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 1.8 Sport ปี 2021 ราคา 589,000 บาทเท่านั้น ชอบถูกใจคันนี้นะ 086 344 0045 แจ้งติดต่อเซลแอนมาค่ะนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ